เป็นเจลาตินนะคะ เจลาตินแผ่น แผ่นยาวนะคะ หนึ่งแผ่น นำมาแช่น้ำเย็นจัดนะคะ แช่ทิ้งไว้เลย น้ำเย็นจัด แช่ไว้ แล้วก็นี่ก็จะเป็นช็อกโกแลตนะคะ ไวท์ช็อคโกแลต เนยจืด วิปปิ้งครีมนะคะ เป็น dairy เป็นวิป วิปปิ้งครีมแบบ dairy นะคะ เรา เราใช้แบบ ก็จะเป็นนมข้นหวานค่ะ นมข้นหวานเอตวงใส่ใน กระทะไว้เลยนะคะ ทีนี้เราก็มาเปิดเตา ไฟไม่ต้องแรงมากนะคะ เปิดเตา นำนมข้นหวาน แล้วก็วิปปิ้งครีม เทลงไปนะคะ แล้วก็นำเนย ลงไปแล้วก็เดี๋ยวคนส่วนผสมให้เข้ากัน ไฟไม่ต้องแรงมากนะคะ ค่อยๆคนส่วนผสมให้เขาเข้ากัน นี่นะคะ พอเขาเริ่มเดือดแล้วนะ พอเขาเริ่มเดือดแล้วนะคะ เราก็จะนำช็อกโกแลตนะคะลงไป ไฟอย่าแรงมากนะคะ แล้วก็คนให้ทั่ว คนไปให้ช็อกโกแลตละลายนะคะ อย่าแรงนะ ไฟเดี๋ยวก็จะไหม้ พอเป็นแบบนี้แล้วปิดไฟเลยค่ะ เห็นไหมคะ พอเป็นปุดปุดปุดแบบนี้นะคะ ช็อกโกแลตเริ่มละลายปิดไฟ หลังจากที่เราคนจนช็อกโกแลตเขาละลายหมดแล้วนะคะ แล้วเขาก็ยังร้อนอยู่นะ เราก็จะนำเจลาติน เจลาตินที่เราแช่ไว้ในน้ำเย็นนะคะ เจลาตินแผ่นนะคะ บีบน้ำออกให้หมดนะคะ แล้วนำมาลงในนี้ แล้วก็คนค่ะ คนให้เข้ากัน นะคะก็จะได้แบบนี้ แล้วเดี๋ยวเรานำไปแบ่งใส่ถ้วยพักไว้เข้าแช่เย็นค่ะ พอได้แบบนี้แล้วใช่ไหมคะ เราก็จะนำมาใส่จานแบ่งนะคะ ถ้าเราจะผสมสีเราก็ผสมขั้นตอนนี้ อันนี้ก็คือจะแบ่ง สี ธรรมชาติก็คืออันนี้ แผ่แบนๆแบบนี้นะคะ ด้านนี้ก็จะอีกสีหนึ่ง เดี๋ยว จะเอาสีอะไรก็ได้ค่ะ อันนี้จะเอาเพจ เพจรสสตรอเบอรี่ลงผสม ให้มีกลิ่นสตรอเบอรี่นะคะ ถ้าใครจะใช้กลิ่นสีแบบเหมือนกลิ่นเป็นขวด ที่บ้านเราก็ได้เลย แล้วเดี๋ยวเอาสีลงผสม อันนี้เอาสีเจลนะคะ สีเจลผสม เราก็จะได้สีชมพู อันนี้สีเจลผสมชมพู ทีนี้เราจะเอาสีอ่อนกว่านี้ก็เอา พอได้แบบนี้นะคะ เอาพลาสติก แรปไว้เลยค่ะ ไม่ให้อากาศเข้าแนบหน้าลงไปเลยนะคะ แนบแนบหน้าลงไปแบบติดอย่างนี้เลยค่ะ ถ้าก็คือหลังจากที่เราแช่เย็น อันนี้ไอแช่ไว้ข้ามคืนเลยนะคะ แช่ไว้ตั้งแต่เมื่อวาน เห็นไหมคะ ช็อกโกแลตที่เราทำไว้จะเป็นอย่างนี้นะคะ อันนี้แช่ไว้ตั้งแต่เมื่อวานนะ ไม่ได้แช่หนึ่งชั่วโมงนะคะ แนะนำให้แช่ข้ามคืนเลยก็ได้ค่ะ เดี๋ยวจะเขียนลงไว้ให้เนาะว่าแช่ข้ามคืนดีกว่า พอดีว่าทำเสร็จไว้ก็เอาใส่ในตู้เย็นแล้วก็ไปทำอย่างอื่นต่อจนลืม มา มาอีกวัน ก็ค่อยมาเอาออกนะคะ นี่ก็คือเป็นช็อกโกแลตที่เราทำไว้ เขาจะเขาจะไม่ติดมือนะคะ อันนี้เอออกมาจากตู้เย็นนะ ก็จะเป็นแบบนี้ ทีนี้ให้เรานำน้ำตาลไอซิ่งนะคะ น้ำตาลไอซิ่งนี่แหละ น้ำตาลไอซิ่งทำขนมนี่แหละมา จับจับ เนี่ยค่ะ แล้วเราก็หาโมแบบนี้ค่ะมา ให้แตะน้ำตาลไอซิ่งลงไปก่อนนะคะ แล้วก็กดลงไปในโม ถ้าติดมือให้ใช้น้ำตาลไอซิ่งช่วยนะ กด ถ้าติดมือนะคะ น้ำตาลไอซิ่งช่วยนะ เสร็จแล้วก็ออกมาแบบนี้ค่ะ แล้วเดี๋ยวเราค่อยนำ อะไรมาปัดนะคะ นำพู่กันมาปัด ถ้าจะวางไว้ก็เอาน้ำตาลไอซิ่งแตะแล้วก็วางลง แล้วทีนี้ถ้าเป็นในกรณีแบบโมดอกกุหลาบ เอาน้ำตาลไอซิ่ง โรยลงในโมก่อนนะคะ แล้วก็เคาะออก แล้วก็เคาะออก เคาะออกเสร็จแล้วก็ นะคะ แล้วถ้าสมมติว่าเกินๆใช่ไหมคะ ก็ใช้ สันมีดเนี่ยค่ะ ขูดออก แล้วก็กดลง แล้วเราก็ค่อยๆ เดี๋ยว พู่กันมาปัดออกนะคะ ก็ทำเงี้ยค่ะ สีอื่นก็เหมือนกัน ถ้าอยากทำกุหลาบสีขาวก็ เคาะเคาะออก
L'amoureux des pantalons.
นี่นะคะ แล้วก็กดลงไป เสร็จแล้วก็ดึงออกอย่างนี้ค่ะ เห็นไหมคะ เราก็จะได้ดอกกุหลาบ แล้วเดี๋ยวเอาพู่กันมาปัดให้ดูค่ะ อันนี้นะคะ เอาพู่กันปัดออก นะคะ เราก็จะได้กุหลาบ นะคะ แล้วเราก็สามารถนำไปวางแต่งขนม นะคะ หรือจัดลงเป็นกล่องเล็กๆน่ารักก็ได้ แล้วก็ แช่เย็นนะคะ อย่าไปให้โดนความร้อนมากนะ แต่ก็คือมันก็มีเจลาตินแล้วแหละ แล้วก็เป็นช็อกโกแลต ถามว่าจะละลายไหม ไม่มีละลายนะคะ แค่จะแบบ หนึบหนับหนึบหนับแค่นั้นเองนะคะ เนี่ยจับดูอันนี้ก็มาวางไว้นานแล้วนะ ก็แค่หนึบหนับหนึบหนับนะคะ เดี๋ยวใครอยากได้โมแบบไหนก็หาโมมากดใส่เลยค่ะ น้ำตาลไอซิ่ง ปัดลงในรู เพื่อที่เขาจะได้ไม่ติดนะคะ แล้วก็เคาะเคาะออก แล้วก็เอาเนื้อช็อกโกแลตเนี่ยค่ะ ไปทาทาทาน้ำตาลไอซิ่ง แล้วก็นำมากด โมนี้หาซื้อได้ตามร้านขายอุปกรณ์เบเกอรี่ใน เฟซบุ๊ก ทั่วไปนะคะ มีขายค่ะ เป็นโมหัวใจโมกุหลาบอะไรมีขายหมดเลยค่ะ ใน Shopee อะไรก็มีแล้วเราก็ นะคะก็จะได้กุหลาบสวยเสร็จแล้วทีนี้เราก็จะปัดออกปัดเบาๆนะคะ นะคะสวยไหม